เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง07คือเก่านะครับเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ มีดราม่าในกลุ่มนะครับสะดุดตาผมมากเมื่อคืนนะครับ ผมก็เข้ามาอ่านดูแล้วก็นั่งขำอ่ะนะครับ ก็ผมจะมานะครับมาแบบเอาดราม่านะครับที่เกิดขึ้นแบบในกลุ่มผู้เล่น Free Fire นะครับ มีคนติดตามอยู่ 250,000 กว่าคนนะครับ ก็เยอะนะครับ ก็ มาดูโพสต์นี้นะครับ เขาก็แคปมานะครับ แคปมาไปให้เราดูนะครับ ก็มองควายเลยครับ อีไตนะครับ ชื่อนะครับ คนนี้นะครับก็ได้ แคปนะครับ มาโพสต์ว่าแคปไว้การลบโพสต์หนีลงหลุมนะครับ นะครับ ต้นตอนะครับ ต้นเหตุก็มาจากคนนี้ครับ คนนี้เขาแคป รูปเกมนะครับมานะครับ แล้วคนนี้ครับ ชื่อเฟซเขาแบบขับเร็วตุ้ยขับเร็วหาว่าดูดม้านะครับ ขับช้าหาว่าดูดเนื้อ แต่ละคนชื่อเฟซนี่ครับ <laughs> โอเคนะครับ เขาก็ได้เปิดประเด็นมานะครับว่า ใครรู้จักคนนี้คะหรือเป็นลูกแคนของใครนะครับ ก็กรุณาบอกให้ติดต่อกลับมาด้วยนะครับ ไปเล่นในโซนนะครับ แล้วมาไล่ยิงพวกเราก็ไม่ว่านะ แต่คือนะครับเต้นใส่หลายรอบมากนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นโรคอะไร เต้นใส่เท่ากับเป็นโรคกูเนี่ยโรคเยอะเลยดูชงนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นโรคอะไรนะครับ อะไรนะครับเขาก็บอกต่อนะครับ ไม่ได้อยากมีปัญหานะคะ แต่ถ้ารู้จักหรือเจ้าตัวมาเห็นเฟซมาเห็นโพสต์นี้นะครับ ให้แชทกลับมาด้วยนะครับนะครับปลอไม่มีใครรักหรอ เชียบเชียบเชียบไว้ เนี่ยโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะดราม่าก็ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมจะหาทุกคนนะครับ มาดูปฏิกิริยานะครับ ความรู้สึกนะครับของคนที่เห็นโพสต์นี้แล้วเขาจะรู้สึกยังไงนะครับ คอมเมนต์แรกนะครับ นี่ครับคอมเมนต์แรกนะครับโง่เองครับตายเอง แรงเกินนะครับ แล้วก็มีการตอบกลับไปด้วยไปอ่านดูนะครับ ไม่เคยตายในโซนนะครับหรอครับนะครับ หรือไม่เคยเล่นเกม เขาก็น่าจะด่าเขาด่าคุณนะครับ โอเคนะครับ คอมเมนต์ที่2นะครับ กากไงถึงร้องอ่ะฮ่าฮ่าฮ่านะครับ เจ็บจี๊ดนะครับ คอมเมนต์ต่อไปฮะโอเคครับ คอมเมนต์ต่อไปฮะ คอมเมนต์นี้ฮะ เขาก็บอกว่า ก็เกมยิงกันเนาะ แถมมีท่าเต้นให้ด้วยนะครับ ใครจะทำก็เป็นสิทธิ์ของเขาป่ะ เขาทำได้ เราก็ทำได้นะครับ น้องก็ทำคืนแค่นั้นแหละ เป็นคอมเมนต์ที่ดีนะ สำหรับผมนะครับ ถ้าเกิดว่า โดนเต้นใส่ถามว่าผมหัวร้อนไหม ผมก็หัวร้อนนะแต่ผมจบแค่ในเกมนะครับคือผมรู้ว่านะครับ เราก็ควรรู้ว่ามันเกมนะครับมันมีไว้บอกสำหรับยังไง เต้นอยู่แล้วฮะเต้นอ่ะมันแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับว่าจะเอาไปแบบใช้นะครับในกรณีไหนนะครับก็ถามว่าผมยิงคนได้ไหมโอ้ผมยิงคนตายผมเต้นไหมผมเต้นนะครับเดี๋ยวเวลาผมโดนแบบคนยิงตายแล้วมาเต้นใส่ผมหัวร้อนไหมก็ผมก็หัวร้อนนะแต่ผมก็จบนะครับจบที่เกมนั้นนะครับ ไม่ได้แบบมีแบบแอดไปด่าหรือว่าเอามาโพสอย่างนี้เนาะโอเคนะครับเพื่อแบบไม่ให้การเพื่อแบบไม่แบบเสียเวลานะครับไปดูคอมเมนต์ต่อไปแล้วกันเลยนะครับก็ต่อไปก็ปัญญาอ่อนนะครับ เจ็บนะกูเจ็บนะคอมเมนต์ต่อไปฮะตรงนี้ฮะ55แค่เต้นใส่ยังหัวร้อนไรครับเนี่ยนะครับ ก็เต้นใส่ก็หัวร้อนนะครับ ต่อไปฮะผมรักสกอยนะครับสกอยเกี่ยวอะไรเนี่ยฮะ <laughs> โอเคครับผมมาดูคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาก็บอกว่า ถ้านะครับไม่อยากให้เต้นมากแจ้ง GM นะครับเอา5ออกไปหมดเลยค่ะถ้างั้นน่ะนะครับ <laughs> ออกไปไม่ได้นะคนเติมก็เติมเยอะนะครับแต่ละ5นี่ก็ได้มาแบบยากมากนะครับราคานี่ไม่ใช่ย่อยนะครับ ไม่ควรออกไปนะครับ นะครับก็มาดูคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่า <sighs> อะไรวะเนี่ยแนะนำผ้าเรื่องมากนัก ก็เอาระบบผ้าเต้นออกซะมันจะได้จบๆนะครับไม่มีปัญหาเกิดขึ้นง่ายๆแฟร์ๆคนที่เขาเติมอ่ะเขาจะไม่แฟร์นะผมว่า เนาะพวกคุณว่าไหมโอเคครับคอมเมนต์ต่อไปฮะคอมเมนต์นี้ฮะเขาบอกว่า ฮาเต้นนะครับมีไว้ให้เต้นนะครับถ้ามึงไม่อยากให้เขาเต้นใส่มึงมึงก็อย่าตายโง่ดิ ยังไงอยู่นะคอมเมนต์นี้นะครับ <laughs> ก็มีคนมาตอบด้วยนะครับก็น่าแบบคนที่โฮสต์แต่ก่อนเนี่ยคนเนี้ยเขามาตอบด้วยนะครับท่านผู้ชม ค่ะโง่นะครับ เจ็บนะครับ แล้วก็ ไอคนที่ คอมเมนต์ตะกี้นี่ก็มาตอบกลับอีกนะครับว่า รู้ตัวก็ดีแล้วนี่ครับ ก็เจ็บอ่ะน้องนะครับ <laughs> โอเคนะครับดูกันยาวๆนะครับ คนนี้นะครับคนนี้เขาก็บอกว่า ผมคือราชา Free Fire number one นะครับ ไม่เกี่ยวกับดราม่าเลยนะครับโอเคครับมาดูคอมเมนต์นี้ฮะเขาก็บอกว่า แค่เต้นใส่สมองค่ะ จี๊ดอะกูบอกเลยนะครับ แล้วก็มีคนมาตอบฮะ คนดุดเนี้ย คุณดุดมาดุดเนี้ยเขาก็มาตอบกลับนะครับว่ามีอยู่ค่ะ แต่แค่มาตามหาตัวไม่ได้จะมาประจานนะคะนะครับ เพราะเราจะมาเคลียร์กับเขาแล้วจะได้ขอโทษกันนะครับโอ้ก็ทั้งสองคนก็น่าจะ ยังไงอะมาขอโทษขอโพยกันนะครับ แล้วก็น่าจะแบบปรับความเข้าใจกันอะไรอย่างงี้เนาะ ว่าก็ไม่ได้แบบอะไรมากมายนะผมว่าโอเคครับ ก็มาดูคอมเมนต์นี้ฮะน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเขาก็คอมเมนต์ว่าแค่เกมครับนะครับ อารมณ์ในเกมก็ควรจบจบนะครับ อย่าคิดอะไรมากมายนะครับ เล่นคลายเครียดครับ ไม่ใช่เครียดกว่าเดิมนะครับ ที่ด่าการโฮสก็ไม่ต้องด่าหรอกครับนะครับ อารมณ์ในเกมเขาเดียวเกมจบก็คิดได้เอง น่าจะประมาณว่านะครับ เขาคนนี้ก็น่าจะประมาณแบบสื่อความหมายเห็นถึงแบบ ก็แค่แบบอารมณ์ในเกมนะครับ ถ้าเกิดว่าเกมจบแล้วก็ควรจบอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละนะครับ ไม่ควรจะ เอามาโฮสนู่นโฮสนี่ด่านู่นด่านี่นะครับ โอเค คุณดูดม้านะครับเขาก็มาตอบกลับนะว่า เราโฮสเราลบไปแล้วค่ะ แล้วก็กำลังจะไปขอโทษกัน แต่คนนี้เขา ไม่ยอมจบ คนนี้เขาไม่ยอมจบนะ คนเนี้ยเขาบอกว่าคนที่แคปเอาไว้เนี่ยไม่ยอมจบนะครับ ไม่ยอมจบที่ไปด่าเขาว่าไม่มีใครรักหรือว่าเป็นโรคอะไรหรือเปล่าไม่รู้นี่ครับท่านผู้ชมเนาะ ดูต่อไปยาวๆฮะ คอมเมนต์นี่อุ้ยอะไรเนี่ยถ้าเป็นสกอยหัวโปกโฮส อีพวกติดหี <laughs> น่าจะให้กำลังใจน่าดูนะครับ แค่มองดูก็รู้ว่าใครมันโง่ ถ้าเกิด เป็นสกอยมาโฮสนี่คนให้กำลังใจเหรอหรือไงไม่เข้าใจงงคอมเมนต์นี้นะครับ ต่อไปฮะ วิ คนนี้อะไรเนี่ย <laughs> นานานะครับเขาคอมเมนต์ว่าปลอแอดกูมาด้วยนะครับ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยว้าย นม <laughs> มีนมด้วยนะครับท่านชม โอเคครับ ก็คนเม้นส่วนมากก็จะเป็นแนวแบบ ไม่เห็นด้วยนะครับ ด่าซะมากกว่าเนาะโอเคนะครับ ก็ผมจะสรุปอย่างนี้ละกันนะครับสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนาะ ก็ผมมองว่านะครับท่าเต้นก็คือท่าเต้นนะครับ ไม่ได้แบบ มีอะไรหรอกนะครับท่าเต้นก็แบบเอามาไว้เต้นแหละ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ว่าจะเอาไปใช้ในแบบในกรณี ในสถานการณ์ไหนนะครับ ใน กรณีไหนนะครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะบางคนก็อาจจะเอาไอแอคนะครับ เหมือนกับคน ในรูปนะครับเอาไว้แอคอะเหมือนกับคนในรูปนะครับบางคนก็เอาแบบใช้แบบจีบสาวนะครับเอาไว้ปั่นเอาไว้เกรียนนะครับ ส่วนมากอะเนาะส่วนมากก็เอาไว้แบบเต้นเฉยๆอะแบบ ไม่ได้คิดอะไรมากกูเต้นอย่างเดียวอะเนี่ยโอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับดราม่าครับก็ จบแล้วครับผมก็ เร็วๆนี้ก็ ช่องเราก็น่าจะมีแบบ คอนเทนต์แบบรายการทาแดงนะครับก็ เป็นคอนเทนต์ใหม่คิดขึ้นมาเมื่อวานเนี้ยนะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับดราม่าก็จบกันแค่นี้นะครับผมโอเคครับไปแล้วไป สันจะสัน พูดสันแล้วเนี่ยแล้วตัวของ
อย่าสั่นเล่นเล่นแบบฟรีสไตล์ธรรมชาติพี่อ้อมดิ น้องตามพี่มาเบอร์2อ่ะเร็ว แรปเปอร์มันเดินแยกแรปเปอร์เอ้ยนั่นไงนั่นไง หลังตอนนี้ เจ็บหนักโคตร
มันจะเอากูอะ
บอม มึงควรไปช่วยว่ะบอม บอมมึงซ่องหนึ่งอ่ะมึงแพ้คนเลย
สวยแล้วเปิดดาวเป็นงี้
สวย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 
ซีด กูเอง
แอคดิแอคดิแอคดิ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
แอ๊ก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 เอ้าแล้วเปิดหรอ
แล้วก็
อ๋อทำไมหรอครับ
พี่เหลือแล้วก็
อ๋อ